ก็โอเคนะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วย มาอยู่กับผม AmbatchNeko คลิปนี้ไม่ได้เล่นเกมอะ แต่คลิปนี้จะมารีวิวบ้านกันนะ อยากรู้ว่าบ้านผมเป็นไง <laughs> ไม่ใช่ได้รีวิวบ้านรีวิวโต๊ะคอมของผมก่อนนะ ส่วนบ้านก็เอาไว้ทีหลังกันนะ โอเคเรามาดูโต๊ะคอมกันเลยนะ ปุ๊บ ไม่มีอะไร <laughs> เนี่ยนะโต๊ะคอมแรกของผมมืดไปเปล่าเปิดไฟแป๊บนึง เนี่ย ก็สว่างอยู่อุ้ย ไหนแป๊บนึง ว่าอร่อยและนี่คือ โต๊ะ <laughs> กูจะพูดไงดีละไอ้ นี่คือโต๊ะเล่นเกมของผมอะนี่โน้ตบุ๊กของผมเองอะ นี่โน้ตบุ๊ก แต่เป็นรุ่นไอ้ Lenovo อะไรไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ของล่อๆอาจจะรกนิดนึงนะเดี๋ยว แสงมันสว่างไปเปล่า น่าแค่นี้ก็ได้มั้ง เพราะกลัวว่ามืดไปเดี๋ยวมองไม่เห็นอย่างเงี้ย <laughs> ก็นี่เมาส์สมมติผมใช้อยู่เป็นไอ้ Feiyutech แต่กะว่าซื้อเมาส์อันใหม่อยู่เพราะนี่ลูกกิ้งแม่ง ก็กวนส้นตีนเนี่ยมึง เนี่ยบางทีแม่งหันไม่ไปอย่างเงี้ย เนี่ยบางทีหัน เนี่ยไอ้เหี้ยลูกกิ้งโคตรกวนตีนที่หมาย นะฮะ ส่วนคีย์บอร์ดก็ เอามาจากไอ้คอมเก่าอะนี่ มาดูคอมเก่า ไอ้ ยัง ไม่รู้กูจะพูดไงดีละ ก็ไอ้ คีย์บอร์ดนี้เป็นคีย์บอร์ดเก่าจากนี่คอมเมื่อกี้คอมจอตู้โหโคตรโบราณเลยนะ ก็ ไงเดียว เนี่ยมีหูฟังด้วยนะ หูฟังที่ผมใช้อยู่ก็ไอ้ Anker SM เท่าไหร่วะ SM 458นะ เนี่ยหูฟังที่ผมใช้อยู่นะส่วนไมค์ก็ เนี่ยใช้ในหูฟังนะ ไม่แน่อนาคตผมจะซื้อไมค์เพิ่มอีกอันหนึ่งอย่างเงี้ย แต่พอร์ตไม่รู้จะพอเปล่าปัญหา พอไอ้ USB ที่ผมโน้ตบุ๊กผมนะมันมีแค่2รูเองเนี่ยด้านนี้รูนึงก็ด้านนี้รูนึงแต่เนี่ย ข้างๆตรงนี้2ด้านนะ โล่งอะไม่มีอะไร ไอ้เหี้ยโล่ง โล่งไว้เพื่ออะไร ลืมบอกไปมีหัว Type C ด้วยเนี่ย มีไว้ด้วยโอ้โคตรดีอะ ก่อนอันนี้ไม่ได้รีวิวคอมหรืออะไรทั้งนั้นนะแค่รีวิวโต๊ะไอ้เล่นเกมเฉยอะเดี๋ยวโต๊ะทำงานดีอะ ไม่รู้พูดไงแล้ว ก็เนี่ยนะโน้ตบุ๊กผม ก็ถ้าอยากดูสเปคคอมผมก็โน้ตบุ๊กดิ ถูกแล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ กดที่คลิกขวาที่ PC กด Property หรือเปล่าวะ ก่อน เดี๋ยวปิดแสงแป๊บนึงเผื่อมองไม่เห็น ก็สเปคประมาณนี้นะ นี่ เดี๋ยว แป๊บนึงภาพเบลอมันยังไม่โฟกัส เนาะทำไมไม่โฟกัสวะฮัลโหล โฟกัสดี นี่ Intel Celeron N3350 1.1 GHz ไอ้สัส CPU สมัยไหนเนี่ย ก็อีกอันนึงก็แรม4 กิกแต่ใช้ได้แค่ 3.64 กิกไอ้สัส อีกอันนึงอะส่วน computer name ก็ผมไปเปลี่ยนชื่อเป็น AmbatchNeko ตอนแรกมันเป็นเดสก์ท็อปเลยเนี่ยผมไปเปลี่ยนไว้อะ เดี๋ยวออกก่อน ส่วนการ์ดจอก็อยู่เปิดโปรแกรมนิดนึง GTU Z ส่วนไออุณหภูมิความร้อนก็ขอไม่เปิดแล้วกัน นี่นะ การ์ดจอที่ผมใช้อยู่ก็ นี่นะ Intel HD Graphics 500 นะ 500 ส่วนไอ อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> เรียกไม่ถูกเนี่ยลืม ก็เป็น 14 นาโนนะ นี่ BIOS น่าจะเวอร์ชันเก่าโห2016 ลืมอัพ BIOS เลยจำเถอะ แต่การ์ดจอก็ผมอัพ driver ใหม่แล้ว เนี่ย Memory Clock ก็ 0 0 0 หมดเลย <laughs> มีไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีแล้ว เนี่ยก็ประมาณนี้นะ เนี่ยการ์ดจอที่ผมใช้อยู่ บอกเลยว่า โคตรเหี้ย <laughs> เดี๋ยวเปิดแสงก่อน อ่ะ ก็ ยังไงอะ ก็ประมาณนี้นะโต๊ะคอมผม แต่กล้องที่ผมถ่ายนะ เป็นกล้องโทรศัพท์นะไม่ใช่พวกอะไรนะกล้องไอ้ กล้องอะไรนะ <laughs> เรียกไม่ถูกอีก หายแล้วกู <laughs> เดี๋ยว คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับขอบอกไว้ก่อนนี่กระเป๋าตังกูกะว่าจะซื้อไอ้ไม้ตัวใหม่ด้วยอยากรู้ไม้ตัวอะไรเหรอ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้า คลิปนี้แค่รีวิวโต๊ะเล่นเกมนะไม่ใช่โต๊ะทำงานนะเล่นเกมล้วนๆเนี่ยเกมที่ผมมีก็มีแค่นี้นะเดี๋ยวปิดแสงก่อน นี่นะ Point Blank อันนี้ Point Blank เซิร์ฟแท้กับไอเซิร์ฟเถื่อนก็คือเซิร์ฟพาร์นะ เซิร์ฟพาร์แล้วก็มี macro ด้วย เผื่อเอาไว้สับปืนอย่างเงี้ย เนี่ยนะ ส่วนโปรแกรมที่ผมตัดต่อก็ ส่วนมากผมใช้เป็นเนี่ย Sony Vegas Pro เวอร์ชัน15 อยู่นะ <laughs> ส่วนไอ Premiere Pro ผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมไม่รู้ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคงั้นก็ ยังไงอะ พูดไงต่อละ ส่วนไอ้ ก็ประมาณนี้นะ คอม ตัวคอมหัวแต่สภาพจะดูรกนิดนึงอะ แต่เอาจริงมันมีจอยด้วยนะเป็นจอยผมใช้อยู่ก็เป็นไอ้พวกอะไรนะ ไอ้เปิดเพิ่มแสงแป๊บนึง ส่วนจอยผมใช้อยู่นะก็ไอ้ <laughs> จอยอะถูกอะ จอยผมใช้อยู่น่าจะเป็นใน Xbox 360นะเนี่ย แต่ผม อยู่ที่กรุงเทพ ตอนนี้ผมอยู่กำแพงเพชรนะถ้าใครอยากมาหาผมก็มาได้นะ ที่กำแพงเพชรนะถามว่าที่ไหนอะบ้านเลขที่อะไรก็หาเอาเองอะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ รอบๆก็ ไม่มีอะไรหรอก กะแค่กะคอมโง่ๆเครื่องหนึ่งอะ ก็ ไม่มีอะไรนะงั้นขอปิดคลิปเลยกันนะ <laughs> ขอปิดคลิปกันเลยนะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะสู่ 1,000 ซับด้วยกันนะเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับคอมโง่ๆไม่ใช่เดี๋ยวยังไม่ซื้อคอมใหม่ขอเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยว อ่ะงั้นผมขอปิดคลิปกันเลยนะ